โอเค ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ คุณอยู่กับผมมาสเตอร์เกมมิ่งคนเดิมเพิ่มเติมคือทุกคน โอเค เราจะมาเล่นอะไรดีครับ ฆาตกรก็ได้ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยมันเซิร์ฟ โอเคไป นี่ครับ โอเค โอเค ก็เข้ามาในนี้แล้วนะครับ เราเข้ามาแล้ว ตรงนี้เป็นหวัดนะครับ ขออนุญาต คือที่มูกนะครับ โอ้ เป็นนักสืบนะครับ เราจะมาดู เฮ้ยฆาตกร เป็นผู้ใดครับ ไปครับ เราเก็บครับ เฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วมึงเอ้ย ไปครับ อย่านะเฟ้ย อย่านะเว้ย ขออนุญาตมีคำหยาบหน่อยนะฮะ โอ้ย ฟ้าได้เรียกเราเท่าไรไหมคะ
ภพชาติรักเราห่างกันไม่ได้
ความสุขความสุขครับ
เมื่อบุพเพสันนิวาสมันหมายให้เจอ
หลายคนบอกเฮ้ยพี่มาสเตอร์ อย่าร้องเถิด เพลง ดีนะครับ พี่ไม่ร้องก็ได้แต่แก เฮ้ยน้องมาสเตอร์น้องไม่ร้องก็ได้ค่ะ เฮ้ย ไอ้มาสเตอร์กูไม่ร้องก็ได้ค่ะ โอเคนะคะ มากค่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ผู้ใดครับ ผู้ใดเป็น ผู้ใดเป็นแล้วมาคะ เฮ้ยเฮ้ยกูจีบแล้วเอ้ย โอ้โห